มติเด็กๆเข้ามาแบบเขาจนๆเลยเขาแบบเขามาขอขนมจีบลุงกินอ่ะ
ให้เลยทั้งน้ำทั้งอะไรให้เลือกกันเลยทุกอย่างอ่ะ
ขาดทุนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ลุงหมูรู้ไหมว่าทำไมผมกับแม่น้องถึงมาช่วยลุงหมู
ครับผม
เพราะอะไรรู้ไหม ในระหว่างทางที่ผมเดินทางไปช่วยคนนะครับซื้อของนะครับซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยคนเนี่ยหนึ่งในคนที่ผมไปเจอระหว่างทางโดยบังเอิญมากๆก็คือระหว่างทางเนี่ยผมจอดรถแล้วผมหิวน้ำมากๆปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งขับผ่านมาเป็นรถซาเล้งมีคุณลุงคนหนึ่งผมก็โบกรถนะครับแล้วก็เรียกคุณลุง คุณลุงขายอะไร
ขนมจีบซาลาเปา
คุณลุงขายขนมจีบซาลาเปาใช่ไหมคุณลุงจอดก่อนเดี๋ยวผมอุดหนุนนิดนึง เดี๋ยวผม
มีโค้กเป๊ปซี่โอเลี้ยงชาดำเย็น
ได้เลยปรากฏว่าคุณลุงแกขายขนมจีบครับแล้วก็ขายน้ำอัดลมผมก็ถามคุณลุงว่าคุณลุงผมขอซื้อขนมจีบคุณลุงเนี่ยนะครับให้ทีมงานกินน่ะแถมเราหน่อยได้ไหมคุณลุงบอกได้เลยมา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 เลยและนี่ก็เป็นต้นเหตุของคลิปนี้ครับผมอยากให้คุณรู้จักลุงที่ชื่อว่าลุงหมูครับ คุณลุงขายในกี่โมงยันกี่โมง
6 โมงเช้ายัน3 โมงวันหนึ่งขาย100-200 ลูก
ผมขอซื้อคุณลุงได้ไหมเนี่ยแบ่งทีมงานกินได้ไหม
ได้
โอเคไหมคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรบอกผมก่อน
ชื่อหมู
โอเคคุณลุงหมูนะคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
60
เดี๋ยวผมขออุดหนุน
เอากี่ชุดครับผม
เอาของคุณลุงทั้งหมดเนี่ยคุณลุงหมูขายขนมจีบและซาลาเปาครับแกเล่าให้ฟังว่าแกขายตั้งแต่9 โมงเช้านะครับตื่นมาทำขนมจีบนะครับแล้วก็ทำด้วยตัวเองแล้วก็เอามาเล่ขายเนี่ยทั้งวันตั้งแต่9 โมงเช้ายันเย็นเลยนะครับแกก็จะขายวันหนึ่งไม่ซีเรียสขายได้ก็ได้ขายไม่เหลือก็เก็บไว้กินแกไม่ซีเรียสขนาดที่ว่าถ้ามีเด็กมาขอกินแกก็จะให้ผมถามแกว่าลุงบ้าเหรอลุงยังลำบากเลยลุงยังไปให้คนอื่นได้ไงไม่ขาดทุนเหรอแกบอกไม่เป็นไรขาดทุนก็ไม่เป็นไรคนอื่นเขาไม่มีตังค์อ่ะทำไงอ่ะก็เขาไม่มีเงินก็เขาหิวก็ให้เขากิน
เด็กไม่มีผมก็ให้กินฟรีนะ
จริงเหรอ
เนี่ยมาเลยหนูมาเลือกเอาเลยจะเอาอะไร
จริงเหรอ
จริง <laughs> อย่างเด็ก
ทำไมให้เขากินฟรีอ่ะ
ก็มันไม่มีเงิน
อ้าวแล้วเราให้เขากินฟรีเราก็ลำบากอยู่อ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเรายังพอทนได้จะมาก็ให้คนที่เราไม่มี
ทำไมคุณลุงหมูเป็นคนชอบช่วยคนอื่น
มันสบายใจ เราเป็นผู้ให้แล้วมันก็จะมาเอง
ขนาดพระครับขนาดไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะขนาดพระมาขอบิณฑบาตแล้วพระขอบิณฑบาตซาลาเปาขนมจีบคุณลุงก็ให้ผมว่าคนแบบนี้ในสังคมไทยหายากมากผมยังสะท้อนใจตัวเองเลยถ้าผมเป็นคุณลุงหารายได้วันหนึ่งได้ 200-300 บาทแล้วขนาดผมเองยังลำบากผมจะช่วยคนอื่นได้ไหมผมอาจจะไม่ทำแบบนั้นก็ได้แต่คุณลุงหมูคนนี้เขาทำครับให้กินฟรีๆได้
เวลาท่านเดินมาไกลๆนี่ผมก็ชงน้ำถวายเลย
อือฮึ
เพราะท่านเหนื่อยท่านบอกก็รอดตายเพราะโยมนี่แหละ <laughs> เดินมาในซอยมันไกลแล้วร้อนมากเนี่ยผมชงน้ำชงอะไรให้ท่านฉัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ทุกครั้งที่เจอ
คุณลุงเป็นคนน่ารักมากครับผมได้มีโอกาสเหมาขนมจีบคุณลุงนะครับแล้วก็เอากลับมาให้ทีมงานกินปรากฏว่าผมมาเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่สาวผมฟังครับแม่น้องมิสควีนที่เป็นเจ้าของโรงงานทุเรียนแม่น้องบอกว่าเฮ้ยคนดีๆแบบนี้เราควรจะไปให้เขานะผมก็ถามว่าทำไมต้องให้เขาตอบพี่น้องบอกว่าถ้าเราไปช่วยคุณลุงคุณลุงจะไปช่วยคนอื่นอีกมากมายเป็นการให้ต่อต่อต่อกันไปดังนั้นผมก็เลยบอกพี่น้องว่า งั้นเราไปกันครับพี่ไปช่วยคุณลุงกันหลังจากนั้นผมก็พาแม่น้องนะครับไปช่วยคุณลุงตามไปที่บ้านแกเลยครับพี่สาวผมนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ผมมาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าลุงเป็นคนใจดีมากเจอใครก็แจกซาลาเปาแจกขนมจีบให้คนช่วยคนช่วยเด็กที่จนๆไม่มีจะกิน
ใช่ ครับ
ให้เขาฟรีน่ารักมาก
ขนาดคุณลุงไม่ได้ร่ำรวยแต่คุณลุงรู้จักคำว่าแบ่งปันแม่พยายามสอนลูกๆแม่ทุกคนว่าเราอย่ารอให้เรารวยแล้วเราค่อยมาแบ่งปันให้คนอื่น
ครับ อืมอืม
ครับ
เรามีน้อยเราแบ่งน้อยแต่เราก็ได้แบ่งมันทำให้ทั้งคุณลุงเองก็มีความสุขใจ
อืม อืม ครับ
คนรับเองก็มีความสุข
อืม
ความสุขแค่นี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยแต่มันก็ทำให้เราได้สุขและเขาก็ได้สุขด้วยไง
คุณจะเชื่อไหมครับสภาพบ้านของคุณลุงเนี่ยเอาตรงๆนี่ผมขออนุญาตนะครับเป็นบ้านสังกะสีซึ่งคุณลุงดูอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับไม่มีมุ้งลวดไม่มีมุ้งมียากันยุงรอบบ้านตอนคืนคุณลุงคงต้องนอนแล้วก็ยุงกัดทั้งคืนในสภาพบ้านของคุณลุงคุณลุงบอกผมว่าคุณลุงไม่ได้ขาดเลยแต่ในใจผมทำไมผมรู้สึกคุณลุงขาดแต่เชื่อไหมจากปากคุณลุงเองคุณลุงบอกผมว่าเขาไม่ได้ขาดเลยไปช่วยคนอื่นดีกว่าไม่ต้องมาช่วยลุงผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วไอ้ความขาดหรือไม่ขาดความจนหรือไม่จนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในบ้านนะมันขึ้นอยู่กับใจของเราว่าเราขาดหรือเปล่านะครับคุณลุงเป็นตัวอย่างที่ทำให้สะท้อนให้ผมเห็นว่าเขาไม่ได้ขาดเลยแล้วใจเขาเนี่ยสมควรแล้วที่เขาเป็นคนที่เราควรจะไปช่วยเพื่อที่เขาจะไปช่วยคนอื่นอีกทีหนึ่ง
ลุงน้ำแข็งยังมีป่ะ
มีครับผม
เร็วเอาน้ำแข็งหนูอยากกินอะไรร้อนมากหนูอยากกินโค้ก
แม่อยากกินโค้ก กับน้ำแข็ง
ใช่ค่ะหนูไม่มีตังค์นะ
ได้เลย
เอา คนรวยทำไมไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่เคยมีตังค์
คนรวยไม่มีตังค์นะอันนี้คนรวยไม่มีตังค์ลุงแม่ไม่มีตังค์แล้วบอกก่อนนะ
ไม่มีตังค์กินฟรีได้ไหม
ไม่มีก็กินได้
ดูดิความใจดีของแกเราไม่มีตังค์นะวันนี้คุณลุงจะให้หนูกินฟรีอ่ะโน้ขวดใหญ่ด้วยนะ
แช่เย็นด้วย
ปกติเนี่ยเจอคนมาขอกินบ่อยไหม
บ่อยไหมเดินอยู่ดีๆก็มาขอเงินขอ20ลุงหิวข้าวจังผมก็โอเคอย่าไปลักขโมยแล้วกัน
ดูดิค่ะลูก โอ้ดูดิเขามีคำสอนดีๆด้วย
ผมให้เลย ไปหวงอะไรเขาขอไม่ขโมย
อันนี้แก้วนี้แม่จะแลกกับรถคันนี้คุณลุงหนูขออย่างหนึ่ง
ครับผม
หนูให้คุณลุงแล้วเช้ามาลุงต้องเอาอาหารเนี่ยขนมจีบลุงซาลาเปาลุงเนี่ย3 ชุดเอาไปให้คนไหนก็ได้ที่ลำบาก3
ครับ
ชุดลุงต้องให้แลกกับรถคันหนึ่ง
ผมจะให้
ได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ไหม
ได้
สัญญาก่อนนี่เรามาทำข้อตกลงก่อนเป๊ปซี่1แก้ว
สัญญากับหนูก่อน
ครับผม
แลกรถ1คัน
อ่าฮะ
ครับผม
ใหม่ๆเลยเอาไว้ขี่ขายขนมจีบ
ครับ
ปั๊บแต่มีข้อแม้นิดเดียวคืออะไรนะพี่น้อง
ใช่ต้องส่งความสุขอันนี้ให้คนอื่นด้วยการที่คุณลุงต้องจัดขนมให้เขาอิ่มนึงอะครบ3หลังคาเรือนตรงไหนก็ได้ที่ลุงเจอตรงนี้หนูไม่รู้บริเวณแถวนี้ที่ลำบากอะอันนี้แล้วแต่ใจลุงว่าลุงจะให้เขากี่วันแลกกันเลยน่ะ
ครับครับ อ๋อครับครับ ครับมี
เรื่องราวการช่วยเหลือคุณลุงหมูนะครับของเรายังไม่จบนะครับเมื่อกี้พี่น้องเนี่ยนะครับแกขอเป๊ปซี่คุณลุงนะครับแก้วหนึ่งแล้วคุณลุงก็เอาเป๊ปซี่นั้นนะให้พี่น้องกินเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเลยยื่นข้อเสนอว่าหนูกินเป๊ปซี่ลุงไปแล้วหนูขอแลกกับรถซาเล้งคันใหม่ให้ลุงได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณลุงหมูตอนที่เขาได้รถซาเล้งใหม่แลกกับเป๊ปซี่แก้วที่แกมีน้ำใจให้กับแม่น้องแกจะมีสีหน้าดีใจขนาดไหนรอชมตอนนั้นกันครับ ลุงหมูรู้ไหมว่าทำไมผมกับแม่น้องถึงมาช่วยลุงหมู
ครับผม
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะคุณลุงเป็นคนดีเป็นคนใจใหญ่มากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น